จำเอาไว้นะ ระหว่างเราไม่มีเรื่องส่วนตัว อย่าพยายามคิดลบ มองโลกในแง่ดี แล้วเธอจะเห็นความปรารถนาดีของฉัน
คนบ้านป่าอย่างเรา ชอบพูดกันซื่อๆยิ่งใครพยายามปั้นคำให้สวยหรู ยิ่งรู้สึกคนคนนั้นไม่จริงใจ
นี่ไง ยังไม่ทันไรก็คิดลบละ
มีอะไรก็พูดมาตรงๆเลยดีกว่า
ด็อกเตอร์สิริญญาอยากไปที่เรือนนางสร้อย
ไปเพื่อ
ถ้าเวทมนต์ของขุนแผนเป็นเรื่องจริง และเรือนหลังนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยตลอด500 ปี มันคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ต้องการคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ให้คำตอบไม่ได้ทุกอย่างหรอกนะ
นั่นมันความคิดของเธอโมลิน ไสยศาสตร์ก็ยังมีความลับอีกมากมาย วิทยาศาสตร์ก็เช่นกัน ยังมีอีกหลายเรื่อง ที่เราไม่รู้ แต่เอาเถอะ ถ้ามันสำเร็จ เราก็จะสำเร็จไปด้วยกัน
ผมยังไม่เห็นมีใครได้อะไรเลยนอกจากคุณ
พวกเองจะได้ชดใช้สิ่งที่เองทำผิด
ผิดอะไร
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ผิดที่ไปช่วยคนพวกนั้นไง ที่พวกข้าต้องเดือดร้อน เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายมาถึงที่นี่ไม่ใช่เพราะพวกเองสองคนเหรอที่ไปช่วยพวกมันอะ
ข้ากำลังพยายามแก้ไขอยู่
ยังไง ยังไงก็พูดมาสิ
ใช่ มีอะไรก็พูดมาตรงๆ ฉันพร้อมรับฟังเสมอ
ขุนพลคือคนที่จะช่วยถอนมนตราของขุนแผนได้ ถ้าเวทมนต์คลายลง ผีภัยก็จะเป็นอิสระ สิ้นสลาย ไม่มีใครมาทำอะไรพวกเราชาวป่าหมอกอีก
ก็บอกแล้วไง ถ้าสำเร็จ ก็สำเร็จไปด้วยกัน จริงไหมแม่หมอ
ข้าเพิ่งเข้าใจ ว่าทำไมพระมารดาบัญชาให้ข้ามาคอยรับใช้ด็อกเตอร์ เพราะท่าน คือผู้ที่จะมาปลดปล่อยเราจากคำสาปแห่งป่าอาถรรพ์
ถูกต้อง
BUGABOOINTER